สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภาพร น้องนาเดียนะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางนะครับผมมาที่วัดป่านะครับผมวันนี้เรามาตาม ความฝันนะครับผมของหลวงปู่วัดป่านะท่านผู้ชมครับเลขลับ นะครับผมเลขลับปู่วัดป่างวดนี้จะให้ตัวไหนให้เราได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมแล้วก็ เพื่อนบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเห็น เอฟ ซี และท่านบอกว่าบ่าวศักดิ์ทำไมไม่ตามหลวงตาให้หน่อยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่นะครับ คือผมตามไม่ได้นะท่านผู้ชมครับถ้าหลวงปู่ไม่ฝันผมก็มาตามไม่ได้นะครับผมต้องรอหลวงปู่ติดต่อมาก่อนนะครับพอดี หลวงปู่บอกว่านะครับผมบ่าวศักดิ์เข้ามาหาได้เลยนะครับผมก็เลยได้เดินทางมา ด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมก็ นะครับหลายท่านก็ให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ นะครับ ถือว่าเรามาช่วงออกพรรษานะครับผม เอฟ ซี สังเกตไหม นะครับช่วงก่อนเข้าพรรษาไม่เห็นหลวงตาโทรหาผมให้ผมเข้ามาเลยนะครับเพราะว่า นะครับผมน่าจะยังไม่เปิดโชคแต่ตอนนี้นะครับผมออกพรรษา นะท่านผู้ชมครับออกพรรษาเสร็จใหม่ๆเลยนะผมท่านผู้ชมครับ หลวงตาบอกให้ผมเข้ามาหาด่วนแสดงว่าต้องมีข่าวดีแน่นอนนะครับผมสำหรับแนวทางงวดนี้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะท่านผู้ชมนะครับผม เนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามทางช่องอ่า YouTube แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับแนวทางงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้แนวทางตัวไหนเลขลับอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกับหลวงตาวัดป่าด้วยกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับไปด้วยกันเลยครับ อ๋อเพิ่นออกพรรษาอะไรยังไงมาหาหลวงปู่
อ่ะสาธุวาสักและวิสุภาพร กาออกพัน
ให้อาหารเสริมกับกาแฟ
ครับ
ออกพรรษาเลยได้บ่สัก
ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วก็
สิมานตัวบัดนี้
กัน ตั้งแต่ในเขาพรรษามันกันโอ้ยเขาถือคักในเลขเพิ่นถือหน่อยนี่
อืม
ถือเลขผ่านมาเลขใหญ่ผ่านมาเตียวบ่สักหลายแฮะ
หมดว่าหันบ่ครับหลวงตา
เออ เลขใหญ่น่ะกะเต่ามาหาเนาะ
อืม ครับ เก่ามาหาเก่ามาบ่ได้มีโชคบ่นะอรรถ
เออ เต่ามาบัดนี้ ลูกศิษย์ก็มาเด้อบ่ซักหลวงปู่สิ พอดีเต่ามาบัดนี้หลวงปู่ว่าโอ้ยโยมสิรวยอีกแล้วเต่ามาหาหลวงปู่
เต่าเต่านี่เป็นเก้าบ่
คันเต่ามาหากะเก่าดีก็เต่าเห็นหมอมาหายามไหนหลวงปู่ก็เลยว่าสมัยแต่กี้สมัยที่หลวงปู่ยังบ่ท่าบ่ทันมาบ้าน
อืม
เนี่ยทั้งบ่ทันมามันลูกหามีเต่าบัดได้เลขถึกบัดนั้นเต่ามีเก้า
ครับ แม่นครับ
บัดนี้เต่ามาหานี่ขันบ่สามเก้าก็สี่เก้าแล้วว่าซั่น เขาก็ไปตาเก้าตีก็
อืม
มันพลิกขึ้นเลยเด้อเนาะ
บัดนี้หลวงปู่ให้หลวงปู่ให้เขา
อืม
เก้าสี่
แปดเก้าเจ็ด
สี่
อืม
หลวงปู่ให้เขา เขาก็ไปซื้อแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปด
อืม
แล้วก็ซื้อเจ็ดแปด บัดนี้เลขเล่ามาเขาก็มานำสามเก้า
อ่า
ถือสามเก้าอีกมือว่านนี่ มือว่านนี่วันพุธแม่นบ่
ครับ
เขาก็นำสี่เก้า มันบ่ออกมันออกสามเก้าตัวเก่าเขาสั้นเจ็บขี้
อืม มันออกตัวเก่าเลยเนาะ
ออกตัวเก่า
ตัวเก่าของอาจารย์
อ่ามันออกสี่สี่ สาม เก้าสี่หก
เด้เดี๋ยวเราอยู่เดี๋ยวสี่หกสี่
ในนี้ว่าถือเมื่อปี
เลขอิหยังก็
<laughs> เลขก็ดี
อิหยังก็ตัวนี้
เลขสามตัวนี่ถือวัดปีบ่ท่านหนีพ่อเถื่อ
ถ้าถ้าถ้าเราจับเลขแค่สามตัวนี่
อ่าแก็บจับได้ขามตัวก็พ่อได้
สี่ห้าสี่หกห้าหก
อืม เคยวัดปีบ่หลวงตู่
ห้าสี่
ลูกศิษย์ผู้นี้ เขาเจ้าเก่งแห้งบ่สัก
อืม
หนึ่งทั้งเขาเก่งสองทั้งบุญบารมีเขาสี่อาจสิมา อาจสิเป็นลูกหลวงปู่มาแต่ก่อนก็ได้เขามาเห็นหลวงปู่เว้านี่เขาสิภูมิใจเลยตั้งแต่มือแรกเลย
อืม ครับ
เขาว่าพาดหลวงปู่นี่ยังไงยังคือหลวงปู่เกียงว่าซั่น
อืม บ่
อ่ามันมามันถาม
อ๋อ
เอาอาตมาก็เป็นหลานหลวงปู่เกียงว่าซั่น
อ
โอ้สมืพ่อหรอก
ม
หนูยังคอย มีความบัดนี้มันก็เก็บมือรุ่นมามันเก็บขันหัก มาแต่งขนาขันแปดมันมาขอเป็นลูกศิษย์ขอเป็นลูกเพิงลูกเทียน
อืม
ก็เลยรับมาแต่มือนั้น
ครับ
มีเงินเป็นล้านกว่าแล้วม่านนี่มาบ่โดนเนี่ย
อ๋อ
นี่ออกพรรษานี่เขาเสีย เลขออกงวดนี่เขาเสียมาให้สามหมื่น
ให้หลวงตา
ให้ให้หลวงตานี่เขาให้มาละหมื่นหนึ่งเห็นบ่
โอ้เฮ็ดตาข่ายนี่
เฮ็ดตาขายเขาให้มาหมื่นหนึ่งครับนี่หาพันต้นหาพัน
ของผมก็ยังสิปูกระเบื้องคือเก่าอยู่เด้อนี่ผมถ้า
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นมีโชค
ใจเย็น
เอฟ ซีเพิ่นได้
ไปเรื่อยๆเนาะ
ๆอ่า
อยากให้เพิ่นทำบุญนำ
อยู่
แต่ว่างวดนี้
อยากให้ เอฟ ซีร่วมบุญนำ
งวดนี้มือมืออื่นนี่วัน หยัง
มื้อวันศุกร์ครับ
มืออื่นวันศุกร์นี่เลขเล่าจะจะถูก มืออื่นนี่แหละ
อืม
ทั้งเลขเล่าเลขใหญ่เด้อเลขเลขนี่ ปกติเขาให้มากเขาบ่ได้ให้เลขเล่าได้บ่าวสักแต่ว่ามันมาออกเลขเล่า
สูตรมันหั้งมาเข้าในเลข
อืม
อ่า
ลาวเนาะ
แสดงว่าเลขลาวนี่เข้ามานำงวดบ่ได้แล้ว
มันเข้าเลขเล่า จน จบงวดทุกงวดเลยบ่พลาดจักงวด
อืม
เนี่ยเลข
จจบงวดนี่หมายถึงว่าสมมุติว่าเลขออก
เออหมายหมายถึงว่าจบงวดนี้หมายถึงว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกตุลา
เบิดเดือน
หลวงปู่หนูขอกระดาษ
อืม
เอ สี่ แผ่นหนึ่ง
พอฮอดวันที่หนึ่งตุลาเขาจึงเปลี่ยนเลขมาให้ใหม่บ่สัก
อ๋อ
เขาเปลี่ยนสูตรมาให้ใหม่สูตรนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อืม
ที่หนึ่งตุลาจบ
อ๋อ
ทั้งเลขเล่าเลขใหญ่
จบ
จบ
งวดหางสิ้นเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยสิว่าใหม่
กดกดจำหนังเรื่องเง่านี่แหละ
อืม
จบเลย
สูตรลับเลขสูตรลับ
บัดนี้หลวงปู่
รับประตูไทย
ฝันในบ่าวศักดิ์
อืม ฝันว่าแนวใดครับหลวงปู่
ว่า ยันมีเก่าอยู่
งวดนี้บ่
เออฝันว่าเขาเอาเบียร์มาถวายหลวงปู่
อืม เห็นบ่ตั้งแต่พอแต่ออกพรออกพรรษาปุ๊บหลวงปู่ฝันเลย
กวดหนึ่ง
อืม
ก่อนหน้านี้หลวงปู่
อ่าออกเลย
บ่หันบ่ฝัน
บ่ฝันเดะ บ่หั้นบ่ฝันเนาะหลวงปู่เนาะ
ว่าหันบ่ฝันเด้อ
บังคับได้ก็บ่ฝัน
เขาเอาเขาเอาเบียร์มาให้ถวายหลวงปู่เขามากราบมับมับเอา
อืม ครับ
เอาเบียร์ถวายหลวงปู่ก็รับเอาก็ว่าได้กินเบียร์นั้นจนเบิดกวด
อืม ครับ
เห็นบ่ญาติโยมลูกศิษย์ยังออกสามเก้าเก้าสามตลอดเลยเห็นบ่นี่
อืม
โอ้เขาถืองวดแล้วมาแล้วมันหลายแห่งอีอีนี่ถือแด่หลวงปู่จะไหลฟังเลย
อืม
ถือมือมือมือนั่นหลวงปู่ให้เข้าไปแปดเจ็ดเก้าเขาถือสองร้อยแล้วเจ็ดเก้าเจ็ดแปดสองร้อย
อืม อืม
แล้วเจ็ดแปดสองร้อย
ครับ
ทั้งหมดเขาถือหกร้อยเลขคุมเดียว
อืม
ได้เงินเท่าใดบ่แม่นน้อยๆอ่า
มาตรฐานนี่ ปังให้เราหลวงปู่
บัดนี้เลขเล่ามาอีกสามเก้าเขาก็ถืออีกห้าร้อย
อืม
มือมือขึ้นนี่คันแม่นเขาคันแม่นออกสี่เก้านี่แม่นเขาซื้อสี่พันคูณพันผุนบ่
บ่
อ่าคือคนมีทุนแล้วนะ
มันแต่งไปออกสามเก้า
ออกซ้ำเก่าตัวเก่า
เมื่อไว้เลย
อืมเราไปก่อน
บัดนี้เลขเล่ามืออื่นนี่อยู่ในสูตรนี่ล่ะบ่สัก
อืม
เอาไปให้คือสิบ่ผิดหวังดอก
แต่ว่าความฝันหลวงปู่นี่ฝันว่าได้กินเบียร์
เออเขาเบิดเลยเขาเอาเบียร์มาให้สองคน
เบิดเลยบ่ครับ อืม ครับ
ผู้ชายทั้งสอง
เบียร์
เอาเบียร์
เบียร์เราตีเป็นหยัง
เบียร์มัน
แต่แต่ว่าผู้ชายตีเป็นหยัง
แต่ว่าเบียร์นี่จักเป็นเบียร์สิงจักเป็นเบียร์สร้างเลย
อืม
บ่ฮู้ล่ะสิงก็สี่สร้างก็สี่คือเก่าหั้นล่ะ
เออเออน่ะบ่สร้างกะสิง
อืม
บ่ฮู้สิงก็
แต่ว่าผู้ชายนะแปล
ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน ผู้ชายเป็นห้าเป็นสี่
ผู้ชายเป็นสี่
น่ะมีแต่สี่เด้อเดะ
บ่
ผู้ชายสองคนไม่สี่กับสี่สองคนก็เป็นแปด
อืม
ขันบวกเนาะ
แม่นจ้ะ
สี่แปด
สี่แปด
แต่เขียนเขียนลงหันบ่มีสี่แปด
อืม
นั่นเลขตัวเด่นได้นั่นอันเอียงอ่ะเก้าสามหกบ่โอ้เก้าศูนย์สามบ่
หกศูนย์สามเลยนี่
เออหกศูนย์สามน่ะเพิ่นบอกว่าซื้อได้หลายจะรวยพุ่นนะ
อื
โอ
ม
ผู้เพิ่นให้มา
้
ศูนย์สามสี่ตัวเรือ
เพิ่นให้ตัวเดียวล่ะเพิ่นว่ากับแท้นั่นล่ะเพิ่นว่า
แต่ว่าตัวนี้เด้หลวงปู่มาจับเอาบ่
เออหลวงปู่เอาออกจากนี่เอง
เออแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบอกมา
แต่เลขเพิ่นให้มาตัวเดียว
โอ้เพิ่นเพิ่นคือบอกสูตรเพิ่นคือบอกมาเป็นโตเลย
แต่มันมัน
บอกมาตัวเดียวมาเลยแต่ว่า
อืม
เขาก็เรียกฝันบ่ครับหลวงปู่ตรงกันว่าเขาเรียกฝันหลวงปู่
มันขันแม่นว่านึกกินเบียร์ เบียร์นี่จะเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้แม่นบ่
เบียร์นี่บ่
อ่า
จากเด้อ
เป็นหกเป็นเก้าเป็นแปด
เบี้ย เบี้ย
อ่า
เขาตีเป็นหยังว่าเบียร์
เบี้ยมันก็
ขันขันขันแม่นเบียร์เบียร์ก่อนนึงก็เก้านึงคัก
เบียร์มันก็เป็นน้ำเดะ
มันเป็นน้ำมันก็ออกเก้ามันก็เก้าหนึ่งนี่
มันเป็นน้ำสิเบียร์สิงห์หรือช้างก็สี่มีสี่
อื ม
อ่า
<chuckles>
อะไร หลวงปู่ก็เลยเอามาตีเอาสองโตนั่น
สิงห์หรือช้าง
อืม
มี
อาจจะ
อ่ะแปลกเนาะหลวงปู่เนาะตั้งแต่เข้าพรรษาให้ฝันจั่งใดก็บ่ฝัน
น้ำหนึ่ง
บ่ฝัน
ออกพรรษางวดแรกเลยนี่มื้อนี้ถือว่าเป็นงวดแรกเลย
ฝันเบียร์เอาเบียร์มาให้กันสองคน
อืม
มันนี่ กุฏิแล้วนี่ มีผีมาโยมได้บัดนี้รถจนหลวงปู่ว่าเอ้า
อืม
หรือมันสิให้โชคหลวงปู่ใหญ่บ่
ครับ
แมวยังสิเต้นขึ้นจะขักตึงต่างตึงต่างหลวงปู่นั่งสมาธิ
อืม
เอาแมวมันคือกวนสมาธิกูแท้วะ จนได้หายให้จนได้ออกมาหายให้ มันค่อยเศร้า
อืม
ถึงต่างถึงต่าง
ครับแต่ว่ามีบ้านเลขที่บ่
ฝนฝนบ่ตก บ้านเลขที่ อ่าหกแปด
หกแปดบ่ครับนี่
อืม
ผีมาโยมหลังคา
ผีขึ้นหลังคานี่
อืม
มือเท่านั้นตายตกน้ำ
บ่
ตายตกน้ำ
สิออกป่านี่บ่ครับ
ตกน้ำตายบ่ได้
ไปงมหอย
บ่
เฒ่าบ่ผู้เฒ่าบ่
นะ อายุ หกสิบเท่าไหร่นี่แหละ
ไปงมบ่หอย
เออ ไปงมหอยน้ำตก
ฝายนั่นบ่
ฝายตก
อืม
แล้วก็ที่จริงเราก็ว่านาตายดอกเขาว่าเราไปงมหอยเราไปยังจังเราอาจจะไปล้างมือนะ
บ่
เออ
น้ำฝายมันงามเราอาจจะไปซองมือสันนะ
ล่วงลงเลยบ่ครับ
กะสิล่วงลงเลยจ้ะ
ว้าย
มือหนึ่งก็ขึ้นหนึ่งจากจังพ่อศพ
ก็อยู่หม้องหั้นล่ะบ่ไปไส
บ่อแล้วอยู่ไกลหรืออยู่จากฝายกับปั้นนี่กับปั้นพุ่นที่ปั้น อ่าพุ่นละ แต่ละน้ำ
อืม
ไปเกาะนี่เหอะอยู่ไต่เหอะ
บ่
อ่าคนว่าสันมาตำรวจน้ำตำรวจนี่ยังยังมาในอันทีบ
อืม
มางมเบิดมือเบิดเว้นบ่เห็นมาเห็น
บ่เห็น
ประมาณหาโมงแรก
ฟูขึ้นบ่ครับหลวงปู่
กับบ่ผู้เขาแนวทางดึงเหอะนั่นคือ
บ่
อ่า อยู่ไต่เหอะ
ว่า
แนวน้ำมันวันเนาะ น้ำมันวัน ตกลงมันก็วันยังไงบุ
บัดสิตายก็บ่ยากเนาะไปล้างมือซื่อ
เออ กะอาจ
เวียนหัวลงบ่
กะบ่แน่นอน มันสิขันว่าน้ำหลวงปู่มันเขามา
แนวเฮ็ดบ่มีแนวเฮ็ด
เขามา แค่นั้น
อ๋อ
เขามาแค่นั้น เป็นหยังยังไปงมหมูหอยเป็นหยังยังสิไปฝายไปงมหมูหอยในฝายมันสิมีบ่งมหมูหอยมันก็ต้องงมอยู่
เออ
ในหนองในบึงเราบ่
ในหนองในหน้านี่งั้น
ถึงเวลาเขาสิพาไปเองเหรอว่าติ
อ๋อ
เออมันถึงเวลาเขาแต่ว่ามันเอาเด็กน้อยสองสามคนไปหลายๆได้ฝ่ายนะ
ฝ่ายนั้นบ่
เออ แล้วก็เขาบ่เฮ็ดอ่ะ ศาลเจ้า
อืม
หลวงปู่ว่าขันบ่เฮ็ดศาลเจ้าก็ เดี๋ยวก็ตายอีก
อืม
มันก็ดึงกันลงเนาะ
ไป เอามันมันมันมีตัว ขันคนตายนี่เขาต้องไปสั่งศาลเจ้าไว้ได้จังจบ ขันบ่สั่งศาลเจ้านี่มันจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปีนั่นเดี๋ยวก็ปีนี่มันแวดปีนั่นตายสี่คนเด็กน้อยนักเรียน
อืม อืม อืม
ลองที มันลงไปอาบน้ำ
ของแนมบ่เห็นเนาะหลวงตาเนาะ
อ่า บ่เห็น
แต่ว่าที่ว่าถึงมาโยมหลังคานี่คือในคืนที่คนตายเลย
คืนคนตายคืนบ่ทันเอาศพมา
โอ้ย บอกเลยนะ <laughs>
ใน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 คืนตายมันหลวงปู่มานอนหลวงปู่ก็สวดมนต์ทำวัดอยู่หลวงปู่ไปนั่งสวดมนต์ เต้นขึ้นกุดขึ้นขา ขึ้นข้าง
อืม
โยมกุดหลวงปู่เฮ็ดแบบว่าคือกันกับแกล้งหลวงปู่นะจนหลวงปู่ได้ออกสมาธิว่าเอ้า
อืม
เป็นหยังจะมา รบกวนหลวงปู่แท้สิเอาอีหยังกับหลวงปู่หรือใส่หลวงปู่มีเงินมีทองหรือใส่ลูกศิษย์หลวงปู่ถูกหวยรวยเบอร์บอ
อืม อืม
อ่าอย่ามาเฮ็ดจังซี่มาเฮ็ดได้แม่นหลวงปู่ขันโยมจังซี่หลวงปู่บ่ย้านดอกหลวงปู่อยากให้มาเป็นคนผู้หน้าขันแม่นแน่นอนหลวงปู่ว่า ให้เป็นคนแปลงโตเป็นคนมาโลดหรือเป็นหยังก็สร้างเป็นหมาเป็นเสือเป็นสร้างเป็นหยังก็ ต้องมาหาหลวงปู่แต่นี่บ่สมควรที่ขึ้นโยม กุฏิ
อืม
แน่ได้ได้คึ ตึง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 ตังตึงตังตึงตัง
อืม
จนหลวงปู่ได้สวดสิ้นมันซ่อนแล้วไหลจะค่อยหนี
มา
เออปานนั้นได้
หายแฮเนาะ
หายแห้ง นี่ละมาอันดับแรก วันนี้เต้าเมื่อนั้นก็มันข้านมาหนี
ครับ
เต้าซ้ำนี่
ขึ้นมานี่
เออบ่ได้ขึ้นมานี่มันข้านมา
อ๋อ
อันนี้พอดีกับโยมถือจังหวะญาติโยมมาพอดี
พอ เห็นนำกันเบิดเลย
บ่บ่เห็น ญาติโยมมาหลวงปู่เว้าสู่ฟัง
อ๋อ
ว่าญาติโยมมาเอาหวยเอามือหลวงปู่กับบ่จากดอกแต่หลวงปู่สิเว้าให้ฟังว่า เต่ามาหาหลวงปู่
อืม
ขันเต่ามาหาหลวงปู่ย่ำใดเลขมันสิมีสาม สามเก้าสี่เก้า
อืม
สี่เก้าสามเก้ามันที่ว่า
ครับ
บัดนี้อีโตมาเป็นลูกศิษย์นี่เขาก็ กลับไปบัดนี้บัดนี้หลวงปู่ก็ได้เขียนให้เขาว่าให้หลวงปู่เขียนในแน่หลวงปู่ก็เขียน แปดเจ็ดเก้าประตูเดียว
อืม
อืม
แปดเจ็ดเก้ามันออกเก้าเจ็ดแปด
ออกเก้าเจ็ดแปด
อืม
อ่า
ถือทั้งโตดถือทั้งเต้ง คนผู้เดียวนี่ถือหกร้อยนะ
อืม ครับ
อ่า ถือโตดสองร้อยถือเต้งสองร้อย ถือเจ็ดเก้าไอ้ไอ้เจ็ดอันนั้นสองร้อย
นี่เลยคือตรงกันเนี่ย
ตัวเลขตรงกัน
อัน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 ก่อนบ่
ตัวนี้ของ
ของ
ของแมว
ของพ่อแมว
ของผมแมวเขาดึงไปใส่ถึก
ให้มาว่าน
หมู่บ้านแม่นบ่
แม่นแล้วให้มาว่าน
อันถึกอยู่ได หกนี่เป็นเก้าก็ได้เนาะบ่สักเนาะ
แม่น
แม่นครับ
สี่หนึ่งเอามาใส่สี่สามก็สี่ แต่คนเฮาคันบ่เก่งอีหลีวาสนาบ่ดีอีหลี
บ่จับบ่ได้คือเก่า
บ่รอดบ่ได้ดอก
อย่า
อ่า
นี่เด้
ไปโทษไผโทษดวงเจ้าของ
ฮะ
เออ
งวดนี้ของหลวงปู่ตัวใดเลขสูตรเขาให้มาครับหลวงปู่
ไอ้หลวงปู่ เรียกสูตรให้มานี่นี่ดีล่ะ
อืมเขาให้เจ็ดมาบ่ครับงวด
เนี่ย เขาให้เจ็ด
อ๋อ
ให้เจ็ดมา นี่เขาให้มาโดยตัวเขาเอง
งวดนี้ให้
เขาให้
อืม
เขาให้ซื้อเอาตัวนี้
เขาสรุปมาให้เลยแม่นบ่
เขาเขาให้เขาให้ต้นนี้เขาว่า ขันผู้มีดวงก็ แล้วแต่ จะถูกมากหรือถูกน้อยอยู่กับผู้ดวงหลายแต่เขาก็ให้มาดินดิน
ครับ อืม
เขาให้มาเป็นโตเลยตัวนี้
เลยล่ะ เป็นโตเลย
แต่ว่าตัวที่ตัวในในตารางตัวในหลักเขาให้หลักมาหลักนี่
หกศูนย์สามนะ
เขาให้ลักนี่ลักนี่มา
หลักเจ็ด
ส่วนส่วนมากของของหลวงปู่มันจะเข้าล่างหรือบนนี่ใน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 กลุ่ม
เอ่อ คันคันเว้าผ่านมานี่คันลักแรงสูตรลักนี่นะมันถือทั้งเหล็กเหล้าเหล็กใหญ่จนจบเลย
อืมแล้วก็จับเอาเนาะ
อืม
หาจับเอา
จับเอามักหลักใดก็จับเอา
มักได้จับเอา
คือจั่งเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งศูนย์คือไล่ไปซะ
ก็โค
เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสอง
มันก็จังสัน
โอ้ให้ไล่จั่งซี้บ่
อืมอะไร
ให้ให้ไล่ลงไล่มาสูตรกับไล่กลับ
อืม ครับ
ไล่ขวากับไป
ถ้าสมมติว่าเจ็ดแปดเก้า
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสอง
ก็ได้ ก็แล้วแต่
อื ม
แต่ว่าส่วนส่วนหลายสูตรก็สิวนมาพี่
ถ้า ปกติเขาให้วนไปพี่
อืม
แต่ว่า ถ้า ถ้าถ้าเอาศูนย์มานี่มันจะเป็น เจ็ดศูนย์
อืม
มันมันมันเปลี่ยนแค่นี้
ครับ
แต่เอาศูนย์ลงนี่มันก็มีแต่ เก้าศูนย์ขันเอาตัวนี้มานี่มันเจ็ดศูนย์ บัดนี้เจ็ดศูนย์สองสิมาอยู่เก้า
ครับ
ผู้ผู้ที่เรียนเลขสูตรหลวงปู่นี่ต้องพิจารณาดีๆ
ครับ
มันที่ถูกตลอดเลย
อืม
ถูกแก้หอดวันที่ สิบ สิบหกตุลานี่มันตรงกับวันอย่างบน
สิบหกตุลา
สิบหกตุลามือนี้มือนี้วันพฤหัส
แปด
จังหวะเด้อถือวันที่เท่าใดนะ
โอ้มือนี้วันเออ
วันพฤหัสครับมื้อ
มือนี้วันพฤหัส
อืม
วันที่สิบ
วันที่เก้าโอ้ที่วันที่ไหนนะ
ที่ที่สิบ
ที่
เก้าบ่
มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่เก้า
เหมือนวันที่เก้า
เห็นบ่ อ่าวันนี้วันที่เก้าวันพฤหัสตุลา
พฤหัสศุกร์เสาร์
สิบโมงครึ่งหลวงปู่ก็ ไปเลยบ่าวศักดิ์
ครับผม
เขาไปทางไหนกะเรื่องฝันกะมีแค่นี้แหละบ่าวศักดิ์ ฝันหน่อยๆอ่ะฝัน
ครับ ฟันน้อยๆแน่น
แน่นๆแข็งๆ
หน่อยๆ ฝันแบบบ่บ่มีการแปลดอกคันคันแปลก็คือหลวงปู่แปลให้เก้าหนึ่ง
ๆแข็งๆเลย
อืม
คือหลวงปู่แปลมาจากสูตรนั้นบ่ครับตัวนี้แท้แม่นบ่
เอาลูกเอาเอาจากตัวนี้นี่เอาตัวนี้มาใส่นี้
อืม ครับแต่ว่าหกศูนย์สามนี่ของเพิ่นให้มา
ตัวนี้มาใส่นี่ของเขาเขาให้มา
อืม
เขาให้มาตัวนี้
เขาให้มาสามตัวเลย
ครับ
อ่าขันเขาให้มาสามตัวขันมาคิดตัวนี้ มันมันมันก็เป็นศูนย์เก้าหกศูนย์นี่มันก็เท่ากับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าเลยเบา
อ๋อ
เบาสัก
พลิกเอา
ครับ
คิดเอานี่นี่ศูนย์เก้า
อืม ครับ
นี่อ่ะ
พลิกหัวพลิกหางเอา
อ่าบัดนี้มาคิดนี่สามกับหกก็เป็นเก้าต้องคิดดีๆเลย
ครับ
อ่าต้องสลาดไล่เติบเลยแม่นบ่นี่นี่ศูนย์เก้าแม่นบ่ ศูนย์เก้านี่เท่ากับหก
ครับ
ศูนย์หก ศูนย์หกแล้วหกกับสามก็เป็นเก้า
เก้าศูนย์ก็ได้
เนี่ย
อืม
เอาลงโตของเขาอยู่ไหน
แม่นครับ
อ่าต้องคิด
แต่
เขาใน
ดีๆมันที่เป็นเป็นสนาจักหน่อยนะ
มันจะเป็นปริศนาอะไรจักหน่อย
เขาในสูตรคือเก่าเป๊ะ
ก็อยู่ในสูตรคือเก่า
อืม
อืมนี่ล่ะ
ถ้าอยู่ถ้าแม่นอยู่ในสูตรนี่ถูกตลอดเลยบ่หลวงปู่
ตลอดเลยบ่ว่าลาวบ่ว่าไทย
ตัวนี้นี่เพิ่นเพิ่นให้มาแต่ว่าตัวนี้หลวงหลวงปู่จับให้
ครับ
หลวงปู่เป็นผู้จำให้นะบ่าวศักดิ์จับจากนี้
อ๋อ
จับ แปดสองเก้าหนึ่ง
ครับ อืม
ป่านนี้สูตรเข้ามานี่มันในมันอยู่ในมันอยู่ในสูตรเบิดใดนี่เฮาพิจารณาดีๆ
แต่เขาบ่ลงเก้า
นี่หกศูนย์
อืม
เท่ากับนี่เก้าศูนย์
ครับ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน ทีนี้สามกับหกเป็นเก้า <laughs> เออ
อืม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เอ้า
เคล็ด อ่าเคล็ดลับของเรา มันจะบ่ปวดหัวหน่อยๆนึงดอกเลขนี่บ่ปวดหัวเลขหลวงปู่แต่ว่าให้ให้
ครับ อืม
เอฟ ซี แต่ละคนให้พิจารณาเอาตัวนี้กัน
ครับ
หลวงปู่ก็ว่าว่าพิจารณาดีๆเลขนี้มัน สูตรลาวและสูตรไทย
อืม
ทั้งลาวและไทยต้นจบวันที่สิบหกตุลา
หกตุลา
พอฮอดที่หกตุลาแล้วก็จังว่าเปลี่ยนสูตรใหม่
อืม
นะ
ครับ เป็นแนวทางเนาะหลวงตาเนาะ
อ่าเป็นแนวทาง
เป็นเลขลับบวกความฝัน
เด็กหลัก
ถ้าบ่หนีสูตรถูกตลอดว่าซั่น
ตลอด
นะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อ
แต่ว่าเพื่อนบ้านนั่น
เอฟ ซี
สิเข้าเรื่อยๆนี่กับตารางสูตร
อืม
ถึกตลอดนี่วะ
ครับ
แต่ว่า มันก็บ่ได้นอนมันฝันเมื่อฝันเมื่อคืนไหนฝันว่าเขาเบียมามือ
อืม
มือคืนเท่านั้นตาย
กินเบียร์
อืม
แล้วเตานี่เดี๋ยวกูว่ามา มามาคิดแต่เตานี่ล่ะ
ฝัน ฝันคืนคนตายพอดี
หลวงปู่บ่เป็นคนกินเบียร์
หลวงปู่เขาเบียมาถวายหลวงปู่หลวงปู่กินเบียร์กว่านั้นจนเบิด
แสดงว่าเบียร์เบียร์มันต้อง
อืม
แต่จังว่ามันสิ
เบียร์ก็ขวดละหกสิบกว่าบาทเดะ
บ่ฮู้แล้วหลวงปู่บ่ฮู้เบียร์เป็นพระนอกบ่ฮู้เบียร์ว่าแต่เขา
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆนี่ฝันในคืนคนตาย
เอาเบียร์มาให้ พันนี้ขึ้นคนตกน้ำตาย
อืม
แล้วมันก็มาโยมกุฏิอีกแต่บ่ทันเอาศพมา
เพิ่นมาให้ เพิ่นมา มาให้โชคบ่
อ่ามาให้โศกแต่ว่าคนตายจากอายุเท่าไหร่ประมาณหลวงปู่บ่ได้ถามเขา
อืม
ก็สิหกสิบกว่า
ประมาณหกสิบกว่านี่ล่ะ
ครับ
ก็เบียร์ขวด
แต่ว่า
คนตาย
ละหกสิบกว่า
ตัวที่มาติดใจอีหลีคือเต่านี่ล่ะ
อันติดใจนี่คือเตา
ถ้าเต่ามายามใดแม่นได้โชคเอาโลด
แมนได้เงินแมนได้โศก
อืมครับ
แล้วก็มันคิดว่าเตาเป็นหยังจะมาวัดเฮาวัดเฮามันบ่มีป่า
อืม
วัดเฮามันแปลน มานี่หลวงปู่ก็จับมึงหลวงปู่ก็เอาไปปล่อยหลังมัน
แล้วก็มาอีก
อืม
ก็ไปเองแล้วแต่เขาสิไปมาวังหันก็เอาไปปล่อยไว้หันหลังหัน
อืม
คือมันบ่มีสาบ่มีมันปล่อยแม่นบ่
ครับ
เขามาเขาก็ไปปล่อยนี่ก็เขาก็สิไป
อืม
ตามเรื่องตามราวเขาตัว
อืม
พอวัดนี่บ่มีสาและบ่มีป่า
อืม ครับ
มันมาจังไหนเต่าเท่านั้นหลวงปู่มันยังมานั่งในพิจารณาอยู่ว่าเป็นหยังหลวงปู่มาเป็นหยังเต่าจังนำมาหลวงปู่ตายแต่เกิดชาติก่อนเป็นเต่าบ่
เออ แม่ตั้งแต่อยู่วัดพุ่นก็เต่าก็นำหลวงปู่เนาะ
เออเต่า
อ่าหลวงเต่าต้องเป็นโอ้หลวงเต่าหลวงปู่หลวงเต่าหลวงเต่า
เนี่ย บ่อยู่พุ่นมันป่าก็ยังบ่ว่าในบ่สัก
หลวงปู่ต้องเป็นเต่ายังว่า
อ่า
อ่าหรือหลวงปู่เป็นเต่าหรือเป็นพี่น้องเต่าหรือเต่าสิมาให้โชค
อืม
มันสิให้โชคอยู่ตลอด
จะว่าไปบนไหนก็เต่ามาอยู่อยู่พุ่นป่าก็เต่ามาหาตัวนั้นเฮาก็บ่แปลกมาแปลกอย่างเดียววัดนี่จังไดเต่าจักมา
อืม
มาสองเทื่อละได้นี่เต่า มาก่อนเนี่ยใหญ่กว่าตัวตัวนี้ตัวนี้ลดลง
อืม
ตัวนี้ลด
รอบนั้นที่ว่าเต่ามามันออกตัวไหนหลวงปู่
จำบ่ได้แล้วเนาะบ่ได้
แต่ว่า
ล่าสุดนี่แหมวางล่าสุดแหม
แต่ว่าออกได้ตอนนั้นตอนนั้นออกได้
หลักหกนี่ล่ะหลักหก
ตอนต่อมาตอนนั้นเขาเขาอีกเลย
หลักหกบ่
เต่ามากวันนั้นเขาอยู่ได้บ่สัก
เขาตัวไหนน้อมี
เขาเขา
เขาอยู่เต่านั่นนี่เพิ่นเอิ้น
หกนี่ล่ะ
อืม ไป
แล้วพอดีล่ะ
ไป
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเพียงความฝันครับผมครับขอให้เฮงๆปัง
ไปบ่สักไปขอให้โชคดี บ่สักและวิสุภาพรขอให้เจริญเจริญ
ๆครับผมครับ
ให้เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายให้หมดเลยบทศีลอันนี้เลขหลวงปู่ก็เป็นแต่เพียง
ครับผมครับ แนวทางเนาะ
แนวทางเนาะ
ความฝันครับผม
เอออ่ะ
ครับผมครับครับนมัสการครับหลวงพ่อ
สาธุ อ่ะ
นะครับขอให้เรามีโชคนะท่านผู้ชมครับ
ไปแล้วบ่มอน
เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมกัน
นะ
นะครับผม
บอกคนคนมาเอิ้นหรือจะเฮาไป
ทำปูกระเบื้องให้หลวงปู่นะครับผมที่ห้อง
ไปเองหมู่เพิ่นเตรียมตัวแล้ว
นะครับห้องพระของหลวงปู่นะครับ ขอก็เลย
หมู่เพิ่นเนี่ย
รอ เอฟ ซี นะครับเผื่อมี เอฟซีอยากร่วมบุญด้วยกันนะครับผมเราจะมาปูกระเบื้องให้หลวงปู่นะครับห้องนี้นะครับ
เออครับโอเค
นะครับใครที่อยากจะร่วมบุญกับหลวงปู่นะครับผมก็
กระตุ้นสองอ่ะ
นะครับผมสามารถแจ้ง
มีสอง
มีคน
ทางช่องของเราได้นะครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ
ไปเอาไป
แล้ววันนี้เราก็ได้ตะกรุดกลับบ้านด้วยนะครับผม
ทาง
เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะบูชา
สั่งสองสอง เหลือสองอันเด้อ
เหลือสองอันสุดท้ายนะครับผมตะกรุดหนังช้าง นะครับผมพร้อมด้วยยัน นะครับ ตามนั้นนะครับผู้ชมนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืม
คือกันละเนี่ย
กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาเอาเบียร์มาให้กิน
เอฟซี ทุกท่านนะครับผมโชคดีมีชัยครับผมสวัสดี
เบียร์จนกินจนเบิดขวดเนาะก็สิ
กินกิน
ครับ
ถือตัว
เบียร์จนเบิดขวด
หรือจั่ง